Na maudhasak bekuwak arahato sama samak nak mautetsak bekuwak arahto sama samak nak mau ce bekuwak arahto sama samdhasa Punyanik para lo kasemingpatidha อิมัตสะธรรมะปริยายัสสะอัตโทสาทายสุมันเตหิสกจังธรรมโมโซตบูติณะบัดนีน้อัตมาจะได้แสดงธรรมมีกถาพันลนาคำสนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุเธเจ้าเพื่อจะได้เป็นเครื่องพรนดับสติปัญญา เพิ่มพูนความรู้ความฉลาดของพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาพาก,กันบำเพ็ญกองการ,รกุศลเพื่อที่จะปฏิบัติตนตามทํานองครองธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นประผลเป็นประโยชน์แก่ตนทั้งในชาตินี้และชาติหน้าวันนี้อาตมา มีความประสงค์ที่จะพูดหรือเทศนาเรื่องพระเจดีให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเพราะพระเจดีนั้นบ้างคนก็ยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือพระเจดีพระเจดีในพระพุทธศาสนานี้ท่านกล่าวไว้หลายประการ อุเทสเจดีคือพระพุทธรูปสถูปะเจดีคือองค์พระเจดีเป็นองค์ใหญ่องค์เล็กบริขารของพระพุทธเจ้านั้นเรียกว่าปริขาระเจดีก็เป็นเจดีอันหนึ่งเหลือที่ประสูตรตัสรุปปรินิพานสังเวชนิยสถานสี่ตำบลนั้น ก็ถือว่าเป็นเจดีอันหนึ่งพราะฉะนั้นเจดีจึงหมายถึงที่สัก,กระบูชาที่สูงสุดพวกเราท่านทั้งหลายการสร้างพระเจดีที่พวกเราพากันกระทำนั่นหมายถึงเจดีที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุนั้นก็คือเป็นที่สักระบูชาแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประการหนึ่งเราท่านทั้งหลายการที่เรามีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เราได้พากันปฏิบัติอยู่นี้จะเป็นศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดี ทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีมีวัดวาอารามมีพระสถูปเจดีหรือมีพระสองฆ์องค์ข้เจ้าภิกษุสามัเณรมีอุบาสกมีอุบาสิกามีวัดวาศาสนาต่างๆนั่นเกิดขึ้นมาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่เป็นพระบรมศาสตร์ตาของเราทั้งหลายได้ทรงบัญญัติธรรมะไว้ให้พวกเราปฏิบัติซึ่งพวกเราได้ปฏิบัติตกทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้นี่คือผลงานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสร้างบาร,รมีของพระองค์มานั้นถึงสีอสงไขยแสนกับ แต่ละชาติเียบพระองค์บำเพ็ญบารมีนั่นเหลือหลายบางครั้งพระองค์ต้องเอาชีวิตเข้าไปแลกเช่นยังเห็นเสือหิวหหยอยนในเหวพระองค์ก็กระโดดตัวของพระองค์ลงไปในเหวให้เสือมันกินเสียบางครั้งนั้นพระองค์ต้องให้ทานลูกให้ทานภรรยาให้ทานทรัพย์สินสมบัติ ถูกขับไล่ออกจากเมืองด้วยการบริจาคทานเป็นอันมากในเรื่องของพระเวชสันดรก็ดีในแต่ละชาติแต่ละครั้งนั้นพระองค์ต้องได้ทรมานตัวของพระองค์อย่างยิ่งยวดแม้แต่ในชาติสุดท้ายที่พระองค์จะได้ตัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นก็ยังต้องมาบำเพ็ญทุกขระกิริยา ด้วยการอดอาหารเป็นระยะเวลาอันยาวนานถึงหกปีร่างกายของพระองค์ก็สุบสิทธิ์เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกทุกขเวทนามหาศาลที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นธรรมะที่ได้ถูกกลั่นกรองออกมาให้พวกเราปฏิบัติส่วนนั้นจะเป็นส่วนการนั่งสมาธิก็ดีส่วนนั้นจะเป็นส่วนการจำศีลก็ดี ส่วนนั้นจะเป็นการส่วนที่จะเมตตาคือเฉลี่ยวความสุขของตนแบ่งปันแก่บุคคลผู้อื่นด้วยการบริจาคทานก็ดีส่วนเหล่านี้นั้นเป็นบัญญัติหรือเรียวกว่าเป็นพุทธ,ธบัญญัติพระองค์บัญญัติธรรมะต่างๆเอาไว้นั้นไม่ใช่บัญญัติเพื่อบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง แต่พระองค์บัญญัติให้แก่สัตวโลกทุกคนให้พากันปฏิบัติแล้วจะได้ความดีความดีนั้นเราเกล่าวกันว่าเป็นบุญเรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลการเป็นบุญเป็นกุศลนั้นไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นบุญกุศลเป็นส่วนที่เรามองเห็นทุกระยะ เมื่อเราเกิดขึ้นมาเราก็พบบุญพบกุศลเมื่อเราเกิดขึ้นมาเราก็ต้องพบบาปอกุศลบาปนั่นมันเป็นยังไงบุญมันนั่นมันเป็นยังไงบาปนั่นก็คือความทุกข์ความยากความลำบากความกระวนกระวายความเสียหายความไม่สมความปรารถนาปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมความปรารถนา เป็นทุกข์ฆ่าตัวตายบ้างกินยาตายบ้างฆ่าฟันลันแทงกันตายบ้างทะเลวิวาทกันบ้างอย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าส่วนหนึ่งของบาปเมื่อเรามีความสุขมีความสบายมีความสามาัคคีมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีร่างกายสมบูรณ์ต้องการอะไรก็ได้สมความประสงค์ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นบุญเพราะฉะนั้นคนเรามีความแตกต่างกันเป็นอันมากเพราะเหตุที่คนสร้างบุญมาก่อนก็มีบางคนสร้างบาปมาก่อนก็มากเมื่อมาถึงปัจจุบันนี้ก็แสดงถึงความแตกต่างกันให้แลเห็นว่าบุญนั้นให้ความสุขแก่บางคนอย่างไร บาปนั้นให้ความทุกข์แก่บางคนอย่างไรเราไม่ต้องไปมองที่อื่นที่ไกลลอบตัวของเราก็จะมองเห็นทั้งบาปและทั้งบุญเจือปนกันอยู่มากมายก่ายกองด้วยเหตุเช่นนี้เองพระพุทธองค์จึงได้ทรงกันกลองธรรมะของพระองค์นั้นเพื่อที่จะเอาเข้ามาชลมจิตใจของมนุษยชาติ ให้มนุษยชาติทั้งหลายนั้นมีจิตใจโอนอ่อนลงมาจากความเป็นผู้แข็งกระด้างจากความเป็นผู้มีบาปหนาปัญญาโหดหรืออะไรต่างๆนั้นให้กลับกลายมาเป็นผู้อ่อนโยนอ่อนน้อมให้กลับกลายมาเป็นบุคคลผู้ที่มีความละมุนละไมละลึกถึงคุณความดีต่างๆนี่คือ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เข้ามาชําระสะสางจิตใจของมนุษย์ที่เ,เรียกว่ามีเป็นกุธุชนมีความหนาแน่นไปด้วยหนาแน่นไปด้วยอาสวะกินเลสต่างๆเหล่านั้นและธรรมะนี้เองที่จะเข้ามาค่อยกระเทาะหรือเรียกว่าค่อยแกะค่อยเกลา ใจิตใจของมนุษย์นั้นให้เกิดความให้เกิดบาปกรรมทั้งหลายเหล่านั้นให้มันบรรเทาเบาบางลงไปตามลำดับเราก็มองเห็นในตัวของเราแล้วว่าเราเข้าวัดเข้าว่าเราจำศีลเราภาวนาเราเข้ามาบวชเป็นพระเป็นเนนต่างก็ได้พากันได้รับการขัดเกลาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าจากความเฮี้ยมโหด มากลับกลายเป็นคนที่มีความอ่อนละมุนเช่นเดียวก,กันกับพระอังคลิมานอังคลิมานโจรน,นั้นมีมือถือดาบเรียกว่ามือเปื้อนเลือดฆ่าฟันมนุษย์จิตใจเหี้ยมโหดอย่างทารุณโหด้ายเห็นใครไม่ได้หันคอมันหมดจนกระทั่งได้ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนอันนี้ ในที่สุดเมื่อได้ธรรมะคําสอนของพระพุทธเจ้าฉลอเข้าไปในจิตใจของอท่านอังคุริมานแล้วท่านอังคุริมานก็กลับกลายเป็นจิตใจที่อ่อนน้อมและละมุนละไมมีความเมตตาเป็นที่ตั้งและมีจิตใจเผื่อแผ่อรีมีจิตใจที่จะแสดงธรรมและมีจิตใจที่จะช่วย งานพระพุทธศาสนาเผยแพร่ธรรมะเรียกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนานี้จึงเรียกว่าเป็นธรรมะที่มีความสูงมีความละเอียดมีความดีใครปฏิบัติแล้วผลนั้นไม่ได้ไปไหนกลับคืนมาหาใจของเราทุกทุก,ทกระเบียดนิว้วเพราะฉะนั้นการที่ จิตใจของเราบางครั้งที่จะต้องถูกห่อหุ้มไปได้วยกิเลสแล้วแหละเป็นผู้มีโทโสโมโหแล้วมีความอาฆาตพยาบาทมีความน้อยอกน้อยใจสารพัดหรือเรียกว่าความอิจฉาต่างๆมันเกิดขึ้นภายในจิตใจเหล่านี้สิ่งเหล่านี้จะต้องถูกบันหรือเรียกว่าถูกทำลายไปด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าชำระไปถึงแม้มันไม่หมดมันก็ค่อยลบลงไปเรื่อยๆไปถ้าลบลงไปเรื่อยๆไปแล้วนี่จิตใจของเราก็จะกลับกลายเป็นผู้บริสุทธิ์เรียกว่าบริสุทธิ์ขึ้นมาอย่างที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์เราได้อย่างที่ได้ยกตัวอย่างท่านพระอังคลิีมาโจรถึงแม้ว่าจะเป็นโจรฆ่าคนนับไม่ถ้วนแล้ว ก็ยังได้มารับคำสอนจนกระทั่งจิตนั้นเกิดความผ่องใสบริสุทธิ์ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นไม่มีกิเลสก้อนใดที่ธรรมะของพระพุทธศาสนาที่จะกําจัดไม่ได้ไม่ว่ามันจะก้อนใหญ่ไม่ว่ามันจะก้อนเล็กไม่ว่าจะเป็นความใหญ่ของกิเลสเพียงใดไม่ว่ามันจะดำมืดของกิเลสแค่ไหน ธรรมของพระพุทธเจ้านั้นกำจัดได้หมดให้มีก้อนมีแค่ไหนก็ตามชั่วแต่ว่าเราจะกำจัดมันหรือไม่เท่านั้นถ้าเราจะกำจัดมันแล้วเราจะต้องกำจัดมันได้ผู้ที่จะกำจัดมันนั้นก็คือตัวเราตัวเรานั่นแม้จะมีอายุน้อยกกํากำจัดได้อายุกลางคนก็กำจัดได้อายุแก่ก็กำจัดได้ คือสามารถกำจัดได้ทำไมเราจะต้องกำจัดมันกิเลสเพราะว่ากิเลสเหล่านี้มันเป็นตัวมนันตัวมันจริงๆจะทำความดีแต่ะครั้งมันยังตามตามล้างตามผ่านอยู่ในบ้านยังไม่พอยังตามล้างตามผ่านอยู่ในวัดอีกด้วยจำาพาะตัวพวกกิเลสเพราะฉะนั้นตัวพวกกิเลสนี่มันเหลือหลาย อย่างผู้ที่เข้ามาบวชแล้วในพระพุทธศาสนาโกนผมโกนเขี้วนุ่มเหลืองห่มเหลืองมันก็ยังตามล้างตามผ่านอยู่ไม่รยุจะหยุดจะยันเรียกว่าตามเขี้ยวเข็นเข็นข้าเพราะอะไรเพราะว่ามันอยู่ในใจมันไม่ใช่อยู่ที่ไหนกิเลสมันตามไปอยู่เรื่อยคุณจะเป็นอะไรเป็นใครที่ไหนคุณก็จะต้องมีกิเลสอยู่ที่นั่นคืออยู่าาในใจนะ่ะ เพราะฉะนั้นดำน้ําลงไปเหาะขึ้นไปบนอากาศหนีไปเมืองนอกเมืองไทยหรือมุ่หนีไปเมืองไหนก็ตามมันก็ตามไปจนได้เพราะมันอยู่ที่ตัวของเรามันไม่ใช่อยู่ที่อื่นมันจึงหนีไม่พ้นในการที่มันจะต่อตามจองล้างจองผานเพราะฉะนั้นมีอยู่อย่างเดียวก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้ากำจัดเรียกว่าํำลาย การทำลายด้วยการเนรทานการทำลายด้วยการรักษาศีลการทำลายด้วยการนั่งสมาธิภาวนาอย่างที่เราพากันกระทําอยู่ในขณะนี้และปัจจุบันหมายความถึงว่าเรากําลังทําลายกิเลสอย่าได้ไปเข้าใจเป็นอย่างอื่นเรากําลังทําลายกิเลสเราจึงต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเกิด ความบายอกสบายใจเกิดความดีสิ่งเหล่านี้ท่านทั้งหลายเราพากันเห็นหน้ากันอยู่เดี๋ยวนี้มันก็เท่ากันกับว่าเรามีความฝันอยู่อันนึ่งว่าเราฝันว่าเราพากันเห็นหน้ากันและกันในที่สุดความฝันเหล่านี้มันก็หมดเพราะชีวิตมันหมดไปเมื่อชีวิตมันหมดไปแล้วมันก็เหลือแต่ มโนภาพหรือเรียกว่าคิดไปว่าคนนั้นทำอย่างนั้นคนนี้ทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นชีวิตอันนี้มันก็เหมือนความฝันแต่ว่าความฝันนั้นมันมีสิ่งประจักษ์อย่างสำคัญอยู่อันหนึ่งก็คือใจของเรานี่ใจของเราอันนี้เองที่มันเป็นปกติหรือเรียกว่าเป็นอมตรธาตุมันไม่ตายกับเขา จอันนี้มันไม่ไม่มีการตายกับใครไปนรกก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้มาเป็นมนุษย์อีกก็ได้ไปเกิดเป็นพรหมก็ได้ไปถึงพระนิพพานก็ได้ใจนี่แหละด้วยเหตุอย่างนี้แหละเราท่านทั้งหลายเมื่อเราพากันเห็นกันเห็นหน้ากันอยู่หลัดหลัดแล้วมาตัดช่องน้อยหนีทิ้งข้างหลังนั่งโสกีไม่ได้มีวันกลับมาน้อยหรือมัจจุราชช่างติวกราดกระไรหนาะ อมหิตปลิกชีวาให้ขาดวับดับกระเด็นล่วงไปกี่วันมีโอ้สากผีเน่าพองเหม็นเนื้ออุ่นกลับมาเย็นย่ำไม่เป็นเหมือนเช่นเคยเขามัดลัดออกแน่นไม่โกรธแค้นนอนนิ่งเฉยใส่ลงไม่ขัดเลยแล้วแต่ทำตามชอบใจเมื่อร่างกายของเราปราศจากจิตใจแล้วมันก็เป็นอย่างนี้คนที่มีความสวยงามสุดแสนที่จะสวย แต่ในที่สุดเมื่อร่างกายนิดคือใจออกจากร่างกายตายไปแล้วความสวยก็หายไปเหลือแต่ความเน่าเปื่อยเหมือนกับพระองค์หนึ่งที่ไปเกิดหลงรักนางสิริมาที่สวยที่สุดในชมพูทวีปสมัยนั้นก็ไม่กินไม่นอนต่อมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนางสิริมาก็ตายพระพุทธเจ้าก็สั่งอายัดศพว่า ศพนี้เอาไว้เจ็ดวันก็ก่อนยังไม่ให้ใครเอาไปไหนให้พระเจ้าพิมพิสารอายัดศพนางสิริมาพอถึงเจ็ดวันแล้วนางสิริมานั้นเป็นเขาเรียกว่าหญิงงามเมืองหากว่าใครจะไปอนอนร่วมด้วยคืนหนึ่งคืนหนึ่ง,งต้องคิดคืนละสี่แสนกหาปณะสนะี่แสนกหาปณะ,ะก็เรียกว่าล้านสองแสน แต่เมื่อเวลาถึงเจ็ดวันแล้วพระพุทธเจ้าก็ประกาศให้คนทั้งหลายว่าใครอยากจะได้ดังสิริมาบ้างเอาเถอะไม่เอาถึงไม่เอาถึงสี่แสนหรอกเอาแค่ 100, คแสนเดียวไม่มีใครเอาเอาแค่หมื่นเดียวไม่มีใครเอา,อาเอาแค่พันเดียวไม่มีใครเอาอย่างนั้นเอาแค่ร้อยเดียวไม่มีใครเอาอย่างนั้นเอาแค่บาทเดียวไม่มีใครเอา อย่างนั้นเอาแค่สตังเดียวไม่มีใครเอาในขณะนั้นพระที่ไปหลงรักนางสิริมาอยู่นั่นก็นั่งอยู่ที่นั่นด้วยก็เลยตกใจไปเถอเอ๋เราเนี่ไปหลงรักซากอสุกแท้ๆเจ็ดวันแล้วจะมีอะไรเหลือแมงวันตอมเหนาเน่าเหม็นเข้าไก่ก็ไม่ได้พระนั่นก็เลยกลับไปนั่งสมาธิภาวนา แล้วก็ทําจิตให้สงบบาเพ็ญวิปัสสนาได้สําเร็จเป็นพระอาราหันต์ไปเพราะฉะนั้นคนเราที่เกิดขึ้นมานั้นที่สุดถึงที่สุดตายเมื่อเป็นเช่นนั้นความดีที่เราทํานี้เท่านั้นที่จะเป็นหลักประกันคือเป็นหลักประกันให้ชีวิตคือตัวของเราหรือจิตใจของเรานี้ไปสู่สถานที่ให้มีความสุขสบาย ่อนแต่ที่เราจะถึงซึ่งพระนิพพานพระเจดีวัดธรรมมงคลนั้นมีธรรมะโดยรอบของพระเจดีด้านาทิย์เหนือนั้นได้เขียนไว้ว่าอิจฉาโลภสมาปโนโกิงสมโนภวิสติผู้ที่มีความอิจฉามีความโลภจะเป็นพระได้อย่างไรทางด้านทิศตะวันออกนั้น เขียนว่าวิริเยนดุคมัตเจติบุคคลผู้ที่จะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรทิฏใต้นั้นเขียนไว้ว่าสจัจจตาปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนังบุคคลผู้ที่มาทําจิตใจให้ผ่องแผ้วชื่อว่าทําตามคําสอนของพระพุทธเจ้าส่วนด้านตะวันตกที่เราเข้าทุกวันทุกวันนั้นเขียนไว้ว่า พระวิริยะมงคลมหาเจดีพระก็คือผู้ประเสริฐวิริยะก็คือความเพียรมงคลก็คือก็คือความเป็นสิริมงคลมหาก็คือใหญ่เจดีก็คือเจดีย์จึงได้ชื่อว่าพระวิริยะมงคลมหาเจดียสีรัตนโกสินทร์ก็คือในสมัยรัตนโกสินนี้ด้านทิศตะวัน ตกที่เราพากันมองเห็นนั้นก็คือพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกับประวัตนสูตรให้แก่ท่านปัญจวัคทีฟังที่มีที่มีอยู่ข้างหลังของพระพุทธรูปของพระพุทธเจ้านั้นก็คือจักรวาลจักรวาลทั้งหมดแสนโกดจักรวาลมารวมอยู่ที่หลังพระพุทธเจ้านั้นมีเส้นสองเส้นครอบ ครอบจัก,กรวานนั่นก็คือรัศมีของพระพุทธเจ้าแสดงว่ารัศมีของพระพุทธเจ้านั้นครอบหมดทั้งแสนโกดจัก,กรวาลแล้วก็ยังมีพระพรหมมานั่งฟังเทวดามานั่งฟังมนุษย์มาฟังถ้ามนุษย์พวกใดได้ฟังพวกนั้นก็ไม่ต้องถูกพันธนาการแต่พวกไหนไม่ได้ฟังก็ถูกพันธนาการมือห้อยตรงเตงอยู่มองเห็น ถ้าใครไม่เห็นก็ไปดูได้ชั้นต่ำลงมานั่นคืออุบาสกกับอุบาสิกาคือด้านทางขวานั่นเป็นภิกษุเป็นภิกษุณีและด้านล่างลงมานั่นคืออุบาสกอุบาสิกาอุบาสกจะอยู่ทางด้านขวามืออุบาสิกาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือและ อุบาสกอุบาสิกานั้นก็อยู่บนเรือเรือนั้นก็มีตาตานั้นคือปัญญาผู้ที่จะมาเป็นอุบาสกอุบาสิกามาเป็นพุทธศาสนิกชนนั้นต้องเป็นผู้มีตาคือดวงปัญญาถ้าไม่มีดวงปัญญาแล้วเข้ามาเป็นพุทธศาสนิกชนไม่ได้ต่ำลงไปจากนั้นคือคือดอกบัวสีเหลาดอกบัวสีเหลาก็เหลาที่หนึ่งก็คือ เป็นทักษะแห่งปลาและเต่าพวกเหล่านั้นยกก่าอยู่ต่ำสุดไม่สามารถที่จะฟังคําสอนพระพุทธเจ้าได้ไม่สามารถจะปฏิบัติตามคําสอนพระพุทธเจ้าได้<ม>และอยู่ในกลางน้ํานั่นก็เปรียบเหมือนกันกับคนที่มีอุปนิสัยพอปานกลางเหมือนอย่างพวกเราเราท่านๆพากันทําบุญทําทานการโกโสสุศลสวดมนต์ภาวนาไปไม่ช้าก็จะสําเร็จเหมือนกัน ดอกบัวที่อยู่เสมอน้ำนั่นก็เปรียบเหมือนกันก็พูดที่มีอินทรีย์แก่กล้าแล้วออกบวชทุดองกรรมฐา,านปฏิบัติไปหรือว่าเป็นฆราวาสก็ปฏิบัติอย่างเพ่งพัดอันนี้ก็ใกล้จะบานดอกบัวที่สูงสุดนั่นคือบานแล้วได้สำเร็จไปแล้วท่านเหล่านั้นเป็นพระอร,ะห,อระหันต์อรหันต์อย่างนี้เรียวกว่าดอกบัวสีเหลาในข้างขวามือนั้นก็จะมีสัตว์นรก คนหรือซ้ายมือขวามือก็มีสัตว์นรกที่ทําบาปทำกรรมก็ต้องไปตกนรกแล้วในตรงกลางนั่นจะมีทางสามสายสายที่หนึ่งก็คือมันตึงเกินไปขาดาแล้วสายที่สามก็คือหย่อนเกินไปมันก็เฉสายพอดีพอดีคือสายกลางเพราะฉะนั้นธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าแสดงคือธรรมจกกักรปวัตตนสูตรนั้น จึงได้แสดงอริยสัจสี่นั้นเป็น,เป,นเป็นต้นเหตุเมื่อแสดงอริยสัจสี่เป็นต้นเหตุแล้วก็ถือว่าพระองค์แสดงสายกลางทําให้ท่านปัญจวคีย์ได้สําเร็จเป็นพระอรหัตอรหันแม้เราพวกเราทั้งหลายพากันปฏิบัติมาก็ได้สําเร็จเป็นพระอรหัตอรหันอ่าเป็นลําดับลําดับมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันส่วนด้านตะวันออกนั้นก็พระพุทธเจ,เจ้าตรัสรู้ผจญมัน มันข้างหนึ่งนั่นก็เรียกว่าถือหอกถือดาบไล่แทงพระพุทธเจ้าแต่อีกข้างหนึ่งนั้นหอกดาบก็กลายเป็นดอกบัวบูชาพระพุทธเจ้าเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญบารมีทั้งสิบทัศมีฐานะบารมีศีระบารมีจนกระทั่งถึงโอเบขาบารมีรวมสิทก็มีรูปภาพสิบรูปภาพด้วยกันเรียกว่าบารมีสิบทัศจิตใจของพระองค์จึงเปรียบเหมือนกับแผ่นดินเหมือนกับธรณี คือธรณีก็เป็นนางธรณีรีดมวยผมอยู่ท่วมพวกมันตายหมดเรียกว่าจิตใจของพระองค์ก็เป็นธรณีคือเป็นประดุจแผ่นดินเพราะฉะนั้นเจดีนี้จึงเป็นเจดีที่มีเป็นธรรมะความสูงของเจดีก็เก้าสเกสี่เจ็ดแปดเก้าส่จุดเจ็กก็คือนวโรกุตระธรรมเก้า ก็ได้แก่มรรคสีผลสีนิพพานหนึ่งก็เป็นเก้าอริยสัจสีก็คือทุกสมุทัยนิโรธมรรคเจ็ดก,ก็คือพ่อชงเจ็ดแปดก็คือมรรคแปดถ้าเจดีสูงความสูงเจดีก็เป็นธรรมะรอบเจดีก็เป็นธรรมะภายในเจดีก็เป็นธรรมะใครอยากจะเข้าไปปฏิบัติในเจดีก็เป็นธรรมะใครอยากจะไหว้พระพุทธเจ้าก็มีรอบพระเจดี เรียกว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติเพราะฉะนั้นพระมหาเจดีย์ที่พวกเราสาพากันสร้างมาด้วยความเหนื่อยยากลำบากท่านทั้งหลายก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้องค์พระเจดีย์ก็ยังเหลืออีกเปอร์เซนต์เดียวก็จะจบแล้วยังเหลืออีกเปอร์เซนต์เดียวก็จะสําเร็จแล้วท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นการสร้าง สิ่งต่างๆที่เป็นผลเป็นประโยชน์ในพระพุทธศาสนาจึงเป็นสิ่งที่สมควรแก่พุทธบริษัทจะพึงกระทำปุญญานิประโรกเสงิงก็ติดถาหวนติปานินางบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกนี้และโลกหน้าเทสนาวาซเนอาวานการเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนานีข้ขออวยพรในสันหลายจงประสบด้วยอายุวะณะ สุขภาระอรคยะปฏิพานธนสารสมบัติปิพัฒนะมงคลชนมาสุขทุกประการจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายสมดังในที่ได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการชนียัาทาวริวหาปุราปริปเรนติสาขังเอวเม ว่าอิโตทินนังเปตานังอุปกัะปติอิทิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวสมิจโตสพเพปเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชทิรโสยถาสัพีติยวิวัจจันตุสภาวะโรโควินัสตุมาเตภวัตบรรยโยสุขีติคายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสเนจางอุทธาปชาญโนจตารโรธรรมวัฒนตีอายุวันโนสุขัง h ah, Lang